ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ช่องใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการสุดยอดพระสมเด็จ อี พี ที่สองนะครับพี่ สำหรับวันนี้ก็มีพระสมเด็จนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันเหมือนเดิมนะครับ รายการละ ห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งทุกรายการนะครับ ก็วันนี้มีพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาสวยๆเก่าๆนะครับ หลากหลายรายการหลากหลายพิมพ์มาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลาของพี่ๆนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะครับ อ่ะรายการแรกนะครับ รายการแรกนะครับ องค์นี้นี่สวยนะครับ เป็น อ่าเขาเรียกว่า เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ อ่า เป็นสมเด็จ วัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหาเนี่ยออกโซนตุ๊บตับนะพี่นะ เนื้อนี้เก่านะครับ มวลสารจัดนะครับ ดูนะพี่นะ อ่า ร่องรอยนะครับ พวกรอยปูไต่นะครับ อ่า รอยหลุมกวดหลุมแร่นะครับ ที่มีการยุบตัวหดตัวนะครับ ของมวลสารที่ย่อยสลายไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองลงกล้องดูเนื้อใกล้ๆกันเลยนะพี่นะเห็นไหม เนื้อเขานี้เก่าแห้งนะครับ แล้วดูมวลสารนะพี่นะเนี่ยมีก้อนแดงก้อนดำนะครับ อ่า อยู่ในเนื้อพระนะครับ ในเนื้อเนี่ย เป็นผนึกนะพี่นะ เนื้อเป็นผนึกนะครับ เนื้อหาเนี่ยออกโซนเป็นขนมตุ๊บตับนะครับนี่ เนื้อแดงชัดเจนนะครับ มีดินกำแพงชัดเจนนะครับ องค์นี้นะครับ เก่ามากนะครับ เก่าสวยมากนะครับ แล้วดูด้านหลังนะพี่นะ เห็นไหม อ่า พวกดินซุ้มกอนะครับ นี่เห็นไหม รอย เอ่อ เขาเรียกว่ารอยหนอนด้นนะครับ แล้วดูนะพี่นะนี่ เดิมๆเลยพี่ องค์นี้เดิมๆเลยนะครับ นี่ มีรอยปูไต่ด้วยนะครับ มวลสารจัดชัดเจนนะครับ สำหรับสมเด็จวัดระฆังนะครับ รายการที่หนึ่ง เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมารายการที่สองนะครับ อ่า รายการที่สองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าพิมพ์ เจ ดี นะครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี วัดระฆังนะครับ องค์นี้นี่กดพิมพ์สวยนะพี่นะ เนื้อเนี่ยเก่านะครับ แห้ง แตกรายงาเป็นกระเบื้องเลยนะครับ แล้วดูนะครับ นี่เก่าๆเลยนะพี่นะ เนื้อเนี่ยกร่อนๆเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้มีอายุมีอานามจริงนะครับ แล้วดูนะพี่นะเนี่ยเส้นซุ้มต่างๆนะครับ เห็นไหมดูเนื้อนะพี่นะ อ่า ดูเนื้อนะครับ รายการที่สองเนี่ย เนื้อเก่าแห้งนะครับ สวยงามมากนะครับ เห็นไหม อ่า ร่องรอยความเก่านะครับ เก่าจริงนะครับ นี่ดูนะครับ นี่ดูนะครับ ความเก่าเนี่ยแตกรายงาเลยนะครับ แตกแบบว่า เป็นกระเบื้องเลยนะพี่นะ ดูเส้นซุ้มนะครับ นี่ดูนะครับ แล้วดูเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ขอบข้างนะครับ เห็นไหม เนื้อเนี่ยเป็นผนึกผนึกเลยนะพี่นะ เนื้อสวยเก่าจริงนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวลองดู มวลสารด้านข้างนะครับ นี่เห็นไหม ก้อนมวลสารนะครับ เห็นไหม เดิมๆนะพี่นะ องค์นี้เดิมๆสวยๆเลยพี่เห็นไหม เนี่ยมวลสารจัดนะครับ มีมวลสารด้านหลังนะพี่ดูดิเนี่ยเห็นไหมเป็นก้อนก้อนก้อนเลยนะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะ เดิมๆเนื้อเนี่ยเน่าๆเลยนะครับนี่ มวลสารนะครับ จัดจ้านชัดเจนนะครับสำหรับสมเด็จรายการที่สองนะครับ เป็นพิมพ์เจดีนะครับ ขอห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สอง ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สามนะครับ เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ พระองค์นี้เนี่ยมีการลงรักปิดทองนะครับ แล้วก็มีซ่อมเก่ามานะพี่นะ มีร่องรอยการซ่อมเก่านะครับ เห็นไหมร่องรอยพระเนี่ยทับกันอยู่บริเวณในกลุ่มนะครับ เห็นไหมจะเป็นร่องรอยการทับถมนะครับของพระเนี่ยที่วางซ้อนกันนะครับ แล้วดูนะพี่นะองค์นี้เขาซ่อมมานิดนึงนะครับ แต่พระเนี่ยได้เนื้อหาจัดนะครับ สมบูรณ์นะดูคราบลักก่อน เห็นไหมพี่ดูพวกคราบลักนะครับนี่และตรงนี้นะเป็นรอยซ่อมนะครับของพระนะครับ เนื้อนี่จัดมากนะครับ เนื้อจัดนะครับ ดูลักดูทองนะครับ เก่าๆแห้งๆเลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นเส้นได้บางขุนพรหมนะครับ เห็นไหมเนื้อหาเนี่ยเก่านะครับ เดิมๆนะครับ ลักแห้งๆนะครับ ทองแห้งๆนะครับ นี่ดูนะครับ สวยมากนะครับพี่ องค์นี้สวยมากนะครับ แล้วดูมวลสารนะครับ เห็นไหมนี่ดูนะครับ เนื้อด้านในเขาเนี่ยเป็นผนึกผนึกนะพี่นะ มีความหนึบนะครับ แล้วดูดิพี่ สวยๆ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดกำลังตามหานะครับ พระสวยๆนะครับ ไว้บูชานะครับ องค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่มีความเก่าชัดเจนนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เส้นได้บางขุนพรหม ต่อมารายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่เนี่ยเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานหรือว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังเลยนะพี่นะ เนี่ยเนื้อเนี่ยเก่านะครับ มีความหนึบนะครับ เนื้อเก่าหนึบนุ่มนะครับ และดูพิมพ์เนี่ย พิมพ์เนี่ยมีราศีมากนะครับ ใหญ่ล่ำนะครับ ใหญ่ล่ำนะครับ แล้วดูเนื้อนะครับ เห็นไหม เนื้อเก่าสวยๆนะครับ เป็นผนึกผนึกนะพี่นะ อ่า อย่างองค์นี้นี่ก็แก่น้ำมันตังอิ้วหน่อยนะครับ เนื้อเนี่ยจะเป็นมันๆนะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเลยพี่ แล้วดูนะครับ เห็นไหม ดูร่องรอยความเก่านะครับ มวลสารนะครับ นี่ดูนะครับ พระเกศนะครับ โห พระเนี่ยมีเสน่ห์สุดๆนะครับ องค์นี้นะครับ ดูพิมพ์ดิพี่ <coughs> แล้วดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ พี่ดูรอยนะครับ นี่มีรอยหลุมกวด หลุมแร่นะครับ คราบธงคราบทองเนี่ยเก่าๆเลยนะพี่นะ เห็นมวลสารไหม เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับ มวลสารนะครับ จัดจ้านนะครับ เนื้อนี่หนึบเก่านะพี่นะ เนื้อนี่หนึบเก่าเลยนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่า แบ่งปันบูชากัน ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สี่นะครับ สวยๆนะครับ พิมพ์คมชัดแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านใดได้ไปเนี่ย ถือว่าโชคดีแน่นอนนะครับ ได้องค์นี้ไปถือว่าโชคดีแน่นอนนะครับ อ่า ขอ ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเนี่ยเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะครับเนื้อนี่เก่าเลยนะพี่นะเนื้อเก่าสมบูรณ์มากนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ อ่าดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์นะครับนี่เป็นพิมพ์เจดีชัดเจนนะครับ สำหรับสมเด็จองค์นี้นะพี่นะเนี่ยแล้วดูมวลสารนะพี่นะเห็นไหม มวลสารนี่ปึกอยู่แล้วนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่เนื้อนี่ปึกเลยนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับเห็นไหมเนื้อนี่หนึบนะครับเก่าๆนะครับมวลสารจัดนะครับ เก่าแห้งถึงยุคนะครับนี่เห็นไหมดูมวลสารดูพิมพ์นะครับเนี่ยพระเนี่ยไม่ต้องดูอะไรมากมายนะดู พิมพ์มวลสารแค่นั้นแหละพี่จบเลยนะครับดูด้านข้างนะพี่ ด้านข้างเนี่ยเป็นไงพี่เนื้อเนี่ยเน่าๆเลยนะครับเห็นไหมก้อนมวลสารนะครับอันนี้ที่เขาตำไม่ละเอียดนะครับตำไม่ละเอียดนะครับนี่ดูนะครับเดิมๆเลยนะพี่นะ ด้านหลังเนี่ยเนื้อเป็นผนึกเลยนะครับแล้วดูเลยพี่นี่พวกดินแดงนะครับอ่ากำแพงเพชรนะครับดินดำต่างๆนะพี่นะนี่เห็นไหมก้อนก้อนก้อนนะพี่ แล้วเนื้อก็เป็นผนึกนะครับหนึกนุ่มนะครับนี่เนื้อนะครับโอ้โห องค์นี้สวยนะครับ สะสมได้นะครับองค์นี้สะสมได้นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เจดี วัดระฆังนะครับรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกนะครับ องค์นี้เป็น พิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับหรือว่าพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เนื้อหาเนี่ยหนึกนุ่มเหมือนกันนะครับชัดเจนนะครับความเก่านะครับ นี่ดูมวลสารก่อนนะครับพระเนี่ยจะเป็นเนื้อแห้งๆแบบว่าไม่มีชนวนมวลสารต่างๆเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่เนื้อจัดนะครับมีความหนึกนุ่มพิมพ์สวยนะครับเนื้อเก่านะครับถูกต้องตามตำรานะครับอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ สวยๆเลยนะพี่นะสำหรับสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพระเกศเนี่ยทะลุซุ้มนะครับ ดูเนื้อพี่เนื้อเขานะครับหนึบนุ่มนะครับมวลสารจัดนะครับและดูนะพี่นะวงแขนนะครับไม่ว่าจะเป็น เส้นพระเกศนะครับทะลุซุ้มนะครับนี่เกศทะลุซุ้มนะครับ แล้วดูเลยนะพี่นะ องค์นี้สวยนะครับจัดจ้านมากนะครับ องค์นี้สวยจัดจ้านมากนะครับนี่ดูนะครับพิมพ์เพิ่มนะครับเห็นไหม ขอห้าร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับเนี่ยดูเนื้อนะพี่อ่าเนื้อก็จะมีพวกคราบกรุนะครับคราบฟองเต้าหู้นะครับที่ติดอยู่กับองค์พระนะครับแล้วดูนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม พวกร่องรอยคราบกรุนะครับเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้นี่เก่าๆเลยพี่เห็นไหมพวกคราบขี้กรุต่างๆนะครับเห็นไหมเป็นคราบฟองเต้าหู้นะครับขึ้นมานะครับ ถือว่าสวยนะครับถือว่าเป็นพระที่สวยหนึ่งองค์นะครับ เดิมมากนะครับองค์นี้นี่ถือว่าเป็นพระที่เดิมนะครับและเนื้อเนี่ยหนึบๆเลยพี่ เนื้อนี่หนึบๆเก่าๆเลยนะครับสมบูรณ์นะครับนี่นี่นะครับ ค่อยๆดูนะครับแล้วก็พิจารณากันไปทีละสัดทีละส่วนนะครับด้านหน้านะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับดูไม่ทันนะครับติดต่อเข้ามาได้ไลน์ในไอใน ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับดูเนื้อนะพี่โอ้โหองค์นี้ก็แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับนี่ดูนะครับเนื้อเนี่ยขึ้นเป็นผนึกเลยนะพี่นะเนื้อนี่เป็นผนึกเลยพี่สวยมากนะครับองค์นี้สวยมากนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ด ต่อมารายการที่แปดนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ เจ ดี เหมือนกันนะครับอ่าเป็น เจ ดี วัดระฆังนะครับ สวยๆเนื้อเก่าๆนะครับเห็นไหมดูเลยเนี่ยเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับ อ่าตัดแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม เนื้อเนี่ยเป็นผนึกผนึกนะพี่นะ เก่าเลยพี่เนื้อนี่เก่าเดิมเลยนะครับสวยๆนะครับเห็นไหม นี่ดูนะครับโอ้โห สวยจริงนะพี่นะ องค์นี้นี่สวยจริงๆเลยนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับนี่เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ เดิมๆนะครับดูร่องรอยการตัดนะครับเห็นไหม นี่ดูนะครับมวลสารนะครับในเนื้อนะพี่นะยังเห็นอยู่นะครับ ยังเห็นอยู่นะครับ แล้วดูดิพี่ เนี่ยสวยๆเนื้อเก่าๆนะครับมีแตกรายงาบ้างเป็นตามธรรมชาตินะครับถือว่าองค์นี้เนื้อจัดสวยเดิมเลยนะพี่นะอ่าพิมพ์ เจ ดี นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่แปด ต่อมารายการที่เก้านะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ เจ ดี นะครับสวยๆเลยพี่สวยๆนะครับเนื้อเนี่ยจัดจ้านอยู่แล้วนะครับ นี่ดูเนื้อดูคราบกรุนะครับเห็นไหมพวกคราบฟองเต้าหู้นะครับคราบกรุเนี่ยติดอยู่ที่องค์พระนะครับดูตามซอกนะพี่นะเห็นไหมอ่าตามซอกตามวงแขนนะครับจะเป็นพวกคราบฟองเต้าหู้นะครับหรือว่าเป็นคราบขี้กรุนั่นเองนะครับนี่ดูนะครับนี่โอ้โหสวยๆนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยหนึ่งองค์นะครับ ดูดิพี่พระเกศนะครับจดซุ้มนะครับพระเกศในจดเส้นซุ้มนะครับแล้วดูดิพี่การตัด มวลสารด้านหลังนะครับเนื้อเนี่ยมีความหนึกนะครับเป็นผนึกเก่าๆเลยนะพี่นะเห็นไหมค่อยๆไล่ดูนะครับ ค่อยๆไล่ดูเลยนะพี่นะนี่ สวยนะครับองค์นี้สวยจริงนะครับเนื้อจัดนะครับ สำหรับสมเด็จเอ่อ เจดีย์นะครับบางขุนพรหมนะครับนี่ดูพระเกศนะพี่ นี่ดูใบหน้าเนี่ยอวบอิ่มนะครับตูมนะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะพี่นะเห็นไหม นี่เดิมๆเลยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบนะครับเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเนี่ยหนึกนุ่มนะพี่นะเนื้อหนุกนะข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหลัง เขาเรียกว่าหลังอะไรนะ ไอ หลังเนื้อตุ๊บตับนะครับนี่เนื้อเนี่ยจะออกโซนตุ๊บตับเลยพี่เนี่ยเนื้อเป็นผนึกผนึกนะครับ เก่าๆเลยพี่เนี่ยเดิมๆเก่าๆเลยนะครับเห็นไหม เนื้อนี่เป็นผนึกผนึกสวยๆเลยนะครับเดิมๆนะครับเห็นไหม นี่เห็นไหม สวยนะครับองค์นี้สวยเลยนะครับ แล้วดูเนื้อด้วยเห็นไหมมวลสารนะครับอ่าตามซอกต่างๆนะครับจะเห็นเป็นชนวนมวลสารนะครับอ่าก้อนดำๆก้อนแดงๆนะครับนี่อยู่ในเนื้อพระนะพี่นะฝังจมเลยนะพี่นะเนื้อเขาจะมีความหนึบนะครับ นี่ ดูเส้นซุ้มนะครับเนี่ยสวยๆนะครับเส้นบังคับพิมพ์นะครับพี่นี่เส้นบังคับพิมพ์นะครับเขาตัดเนี่ยไม่ได้ตัดชิดเส้นบังคับพิมพ์นะพี่นะเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์อยู่นี่นะครับ อันนี้ตัดห่างออกมานิดนึงนะครับพระสวยมีเสน่ห์นะครับเนื้อออกโซนตุ๊บตับนะด้านหลังเนี่ยเขาเรียกหลังนิยมเลยนะพี่นะอ่าเอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับบางขุนพรหมนะครับอ่าพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับเนื้อเก่านะครับแห้งๆเดิมๆนะครับเต็มไปด้วยคราบขี้กรุนะครับแล้วดูนะพี่ นี่เห็นไหม เก่าไม่เก่านะครับพี่ดูคราบกรุได้เลยนะครับ เก่าไม่เก่าดูคราบกรุได้เลยนะพี่นะเดิมมากนะครับ องค์นี้นี่เดิมมากนะครับนี่สวยๆเลยพี่ พระเนี่ยสมบูรณ์สวยๆมีเสน่ห์นะครับอยู่ในองค์พระอยู่แล้วนะครับเดิมๆนะพี่นะองค์นี้เดิมๆเลยพี่ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยมีเสน่ห์มากนะครับ มีเสน่ห์มากนะครับแล้วดูนะพี่นะดูเนื้อนะพี่ เห็นไหม โอ้โห เนื้อนี่หนึบนะพี่นะเก่าๆเดิมๆเลยพี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับนี่ สวยมากนะครับสวยมากนะครับขี้กรุต่างๆเนี่ยสมบูรณ์นะครับพระองค์นี้นะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับขอห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบสองนะครับ สิบสองเนี่ยเป็นวัดระฆังนะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่พระประธานเหมือนกันนะครับเนื้อหาเนี่ยพี่ดูดิ อ่าดูมวลสารนะครับเนื้อเนี่ยเป็นผนึกผนึกนะครับมวลสารจัดนะครับเห็นไหม ดูนะครับค่อยๆพิจารณานะครับ พระเนี่ยนานๆเจอนะครับสวยๆเนื้อจัดๆแบบนี้นะครับ แล้วดูที่ด้านหน้าเห็นดินกำแพงเลยนะพี่นะแล้วเนื้อเขาเนี่ยเป็นมัน ผนึกผนึกเลยพี่ ดูนะครับสวยจริงนะพี่นะ องค์นี้สวยจริงนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่นะครับเห็นไหม เนี่ยดูเนื้อนะพี่แล้วดูมวลสารนะครับเห็นไหม เนี่ย โหเป็นผนึกผนึกนะครับมีรอยปูไต่นะครับ อ่าแล้วมวลสารนะพี่นะเป็นเนื้อแบบเนื้อก้นครกนะครับแล้วด้านบนนะพี่ไม่รู้ว่าพระเนี่ยเขาฝนเข้ากรอบเก่ามาหรือเปล่านะครับ ตามขอบเนี่ยจะมนๆนิดนึงนะครับแล้วดูดินกำแพงนะพี่นะ เนี่ยเนื้อเก่าสวยนะครับรายการที่สิบสองนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบสามนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับอยู่ในเลี่ยมเลดนะครับอยู่ในเลี่ยมเลดนะพี่นะสวยๆเลยพี่ สวยๆครับหลังเนี่ยดูหลังนะพี่ดูความสมบูรณ์นะครับอ่าด้านหลังนะครับเนื้อเอ่อเน่าๆนะพี่นะองค์นี้เนี่ยออกโซนเนื้อเน่าๆหน่อยนะครับ นี่ แล้วดูมวลสารนะครับเห็นไหม จัดจ้านทุกรายการนะครับสมเด็จนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะพี่นะจัดจ้านทุกรายการนะครับ เป็นพระที่สวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะเนี่ยดูมวลสารนะพี่นะ มวลสารเก่าสวยเดิมนะครับสำหรับรายการที่สิบสามนะครับเห็นไหม อ่าดูนะพี่นะเนี่ย ถือว่าจัดจ้านนะครับถือว่าจัดจ้านนะครับองค์นี้นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับเป็นบางขุนเอเป็นวัดเกตนะครับพิมพ์หกชั้นอกล่องนะพี่นะ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับพิมพ์ฐานหกชั้นอกร่องนะครับ สวยๆเดิมๆนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยแล้วดูเนื้อนะพี่เนื้อเนี่ยเป็นผนึกผนึกเลยนะพี่นะพิมพ์เนี่ยสวยคมชัดนะครับ พิมพ์สวยคมชัดนะครับดูเนื้อนะพี่ หูเป็นหูบายสีนะครับ เนื้อเป็นผนึกสวยงามนะครับสภาพเนี่ยต้องบอกงี้ว่าสวยสมบูรณ์นะครับเห็นไหม เห็นไหม เดิมๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นี่เดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่าสวยๆเลยนะครับแล้วดูนะครับเนี่ยเห็นไหมเนื้อเนี่ยเป็นผนึกผนึกเลยนะพี่นะ อ่าเนื้อเนี่ยแก่พวกน้ำมันตังอิ้วนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่หูบายสีพระเกศอิ่มเอิบนะครับนี่เอาห้าร้อยบาทนะครับวัดเกตชัยโยรายการที่สิบสี่นะครับฐานหกชั้นอกร่อง ต่อมารายการที่สิบห้านะครับเป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้นี่หลังเขาเรียกว่าหลังกระดานนะครับ องค์นี้นี่เป็นหลังกระดานนะพี่นะถือว่าเป็นหลังที่นิยมนะครับเป็นหลังนิยมนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่ อ่าองค์นี้นี่เดิมๆสวยๆนะเนื้อเนี่ยจัดจ้านนะครับเนื้อจัดจ้านเนี่ยดูเลย เนื้อเก่าจริงๆนะครับแล้วหลังเนี่ยเขาเรียกว่าหลังนิยมนะครับเป็นหลังเขาเรียกว่าหลังกาบหมากนะครับหรือว่าหลังกระดานนะพี่นะเห็นไหมเป็นรอยการปาดเนี่ยเป็นปื้นๆเลยนะครับเป็นปื้นๆเลยนะพี่นะในปาดขึ้นไปนะครับแล้วดูนะครับสมเด็จชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าจัดจ้านทุกรายการนะครับจัดจ้านทุกรายการนะครับสวยๆเลยพี่ อ่าสวยๆเลยนะครับนี่ โอ้โหเดิมๆเลยนะครับหลังเป็นหลังกระดานปื้นๆแบบนี้นะครับแล้วดูนะครับนี่ เห็นไหมพิมพ์สวยนะครับคมชัดนะครับดูเส้นรองพิมพ์ยังอยู่นะพี่นะเส้นรองพิมพ์ยังอยู่นะครับ เนื้อเก่าแห้งๆนะครับถึงยุคแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นเอ่อเขาเรียกว่าบางขุนพรหมไหมพี่อ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองลองลงกล้องหน่อยหน่อยนะพี่นะ อ่าน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับองค์นี้นะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับสภาพเนี่ยผ่านการใช้เลยนะครับพี่ไม่รู้ว่า พิมพ์อะไรนะครับไม่แน่น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ไหมพี่ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วดูเขาเรียกว่าอะไรดินกำแพงนะครับเห็นไหมเห็นดินกำแพงไหมพี่เนี่ยเป็นดินแดงๆเลยพี่ อ่าอยู่ในเนื้อพระนะครับเป็นดินแดงๆเลยนะครับ แล้วเต็มไปด้วยคราบกรุนะครับองค์พระนะครับ เนื้อเนี่ยเป็นผนึกเลยนะพี่นะแล้วอยู่ในกรอบแบบนี้พี่ราคาห้าร้อยบาทถือว่าคุ้มค่าเกินราคานะครับนี่เห็นไหม อ่าก้อนมวลสารนะครับก้อนแดงๆนะครับชัดเจนเลยนะครับ องค์นี้นี่ชัดเจนเลยนะพี่นะ สวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับเนื้อเนี่ยเป็นผนึกผนึกนะครับ อ่าสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับสำหรับ สมเด็จนะครับบางขุนพรหมองค์นี้นะครับขอห้าร้อยบาทนะครับเนื้อจัดสุดๆนะครับนี่ดูดินกระแพงนะพี่ อ่าดินแดงๆเนี่ยเป็นดินพวกดินซุ้มกอนะพี่นะเนี่ย เนี่ยสวยๆเลยพี่ชัดเจนนะครับห้าร้อยนะครับ ต่อมารายการที่สิบหกเอ้ยสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดเนี่ยเป็นสมเด็จพิมพ์อกคุดนะครับองค์นี้นี่เป็นอกคุดวัดระฆังนะครับเนื้อเนี่ยเก่านะครับเนื้อนี่เก่าเลยพี่ และดูนะครับเนื้อนี่จัดเก่านะพี่นะเดิมๆสวยๆเลยนะพี่ องค์นี้นี่เดิมๆสวยๆเลยนะเห็นไหมเห็นใบหูนะครับแล้วดูเนื้อด้วยพี่ เนื้อนี่แห้งแกรกเลยนะครับเนื้อนี่แห้งแกรกเลยพี่วงแขนนะครับเห็นพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสังกติด้วยนะครับนี่เห็นสังกติไหมอ่าเนี่ยเป็นมนมนคมคมขึ้นมาเลยนะครับหูเนี่ยชัดเจนนะครับ สำหรับอกคุดองค์นี้นะครับเดิมๆนะครับพี่เดิมๆแล้วด้านหลังนะพี่ดูดิ เนื้อนี่เก่านะครับสวยๆเลยพี่ เนี่ยก้อนเขาเรียกว่าก้อนมวลสารนะเป็นก้อนแดงๆนะพี่นะ อ่าก้อนแดงๆเดิมๆเลยพี่ สวยจัดนะครับองค์นี้นี่สวยจัดเลยนะครับสำหรับเอ่อ อกคุดนะครับวัดระฆังนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อย ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับ สิบแปดเนี่ยเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับเดิมๆเลี่ยมเก่าๆเลยนะพี่นะเลี่ยมเก่าๆนะครับเนื้อจัดจ้านอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับนี่ดูเนื้อนะครับเห็นไหม เนื้อเนี่ยมีความเก่านะครับเห็นไหมเป็นมันเลยนะพี่นะเนี่ยเนื้อหนึบนะครับเก่านะครับแล้วดูนะพี่ อ่านี่ ใบหน้าอิ่ม เอมเลยนะครับตูมเหมือนผลมะตูมเลยนะพี่นะแล้วดูนะครับ นี่ ความเก่าความสวยนะครับแบบนี้สวยจริงนะครับ เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบแปดนะครับแล้วดูมวลสารต่างๆนะพี่นะอยู่ในองค์พระเนี่ยจัดจ้านนะครับเนื้อเนี่ยดูมวลสารนะพี่เห็นไหม เนื้อเก่ามวลสารจัดนะครับเดิมๆนะพี่นะ ขอห้าร้อยนะครับห้าร้อยรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับสิบเก้าเนี่ยเป็นวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เดี๋ยวดูพิมพ์ก่อนอ่าดูงี้ก็ชัดเจนดีครับนี่เนื้อแตกรายงานะครับเขาเรียกว่าแตกลายกระเบื้องเลยนะพี่นะเนื่องจากความเก่านะครับความแห้งนะครับของพระเนี่ยเก่าแห้งจริงนะครับแล้วดูเนื้อนะพี่ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยดูเนื้อนะครับเห็นไหม เนี่ยแล้วดูดินกำแพงนะครับเป็นก้อนแดงๆนะครับ มวลสารสำคัญเลยนะครับสำหรับวัดระฆังนะครับนี่ นี่ดูเนื้อนะพี่นะเนื้อนี่เป็นมัน สวยนะครับองค์นี้เนี่ยถือว่า พี่ๆท่านใดตาถึงตาคมนะครับผมว่า ไม่พลาดแน่นอนนะครับองค์นี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับนี่ เนื้อเก่าแห้งถึงยุคนะครับสำหรับวัดระฆังองค์นี้นะครับเดิมๆนะพี่นะพระเนี่ยมีเสน่ห์มากนะครับ ด้านหลังเนี่ยดูนะครับเนื้อเดียวแบบโซนด้านหน้านะพี่นะนี่ แตกรายงาบางๆนะครับแล้วจะมีพวกมวลสารต่างๆนะครับอยู่ในเนื้อพระนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ รายการที่สิบเก้านะครับขอห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ต่อมารายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับองค์นี้นี่เป็นวัดระฆังนะครับเลี่ยมเขาเรียกว่าเลี่ยมเปิดหลังนะครับอ่าด้านหลังเนี่ยเป็นข้าวหลามตัดนะครับแล้วดูเนื้อพี่เนื้อนี่หนึบนุ่มนะครับมวลสารจัดจ้านนะครับนี่เห็นไหม ก้อนดำก้อนแดงนะครับอยู่ในเนื้อพระนะพี่นะคราบขี้เหงื่อนะครับนี่ติดองค์พระเลยนะพี่นะ แล้วองค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยนะพี่นะนี่เห็นไหมก้อนมวลสารต่างๆนะครับ นี่เห็นเส้นเอ่อเขาเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์นะครับขององค์พระนะครับ นี่ดูก้อนมวลสารนะพี่นะมองไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะค่อยๆให้ดูนะโอ้โหเห็นไหมเดิมสวยนะครับองค์นี้เดิมสวยเนื้อเก่านะครับรายการที่ยี่สิบนะครับห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ